อะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ Bitcoin กลับมาแตะแสนรอบนี้และนี่คือจบรอบหรือยังไปต่อได้อยู่คะ
ก็มีมุมมองครับที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะนะครับเป็นการจบรอบได้ซึ่งในรูปแบบของการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่เราทำกันไว้นะครับก็ปรากฏว่ากราฟก็ลงมาจริงๆ ครับไม่ว่าเราจะเป็นสายสวนสายตามเทรนด์สายวิเคราะห์ทางเทคนิคสายเทรดตามพื้นฐานเทรดตามข่าวอะไรก็แล้วแต่ นะครับเราจะต้องมีจุดยอมแพ้ครับ ชุดของการจบรอบนะที่พี่ศรีกำลังตามอยู่เนี่ยเราจะต้องเห็นอะไร แล้วก็การที่ราคา Bitcoin เนี่ยจะขึ้นกลับขึ้นไปเราจะต้องเห็นอะไร ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากที่วันนี้เนี่ยอาจจะเอามาบอกให้น้องๆหรือพี่ๆที่เป็น FC ของรายการ TraderKP
อะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ Bitcoin กลับมาแตะแสนรอบนี้และนี่คือจบรอบหรือยังไปต่อได้อยู่คะ
จริงๆการตามสัญญาณการจบรอบเนาะก่อนที่จะขึ้นไปทำ 108,000 ก็มีมุมมองครับที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะนะครับเป็นการจบรอบได้ซึ่งในรูปแบบของการวิเคราะห์ทางเทคนิค ที่เราทำกันไว้นะครับก็ปรากฏว่ากราฟก็ลงมาจริงๆทีนี้เวลาที่ราคาเนี่ยมันมีการทุบลงไปนะจากที่ไฮที่ 108,000 เนี่ยลงไปที่สักประมาณ 91,000 92,000 เนี่ย เราจะเห็นว่าแนวรับข้างล่างเนี่ยไม่ได้ถูก กดให้ทะลุลงไปนะเป็นประกอบกับเป็นช่วงตอนช่วงสิ้นปีพอดีนะครับช่วงวีคสุดท้ายเนี่ยของเดือนธันวาคมซึ่งตอนนั้นเนี่ยตลาดอาจจะมีการทำ settlement สัญญาของสัญญาในระดับของ quarter หรือในระดับของ สัญญารายปีเนี่ยทำให้ มีแนวโน้มครับที่นักลงทุนเนี่ยจะขายทำกำไรก่อนซึ่งเป็นธีมที่เราเห็นกันเป็นปกติในช่วงคริสต์มาสนะครับทีนี้พอช่วงที่ตลาดเนี่ย วอลลุ่มของการเทรดเนี่ยเบาบางลงไปในช่วงสิ้นปีต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีปรากฏว่าตลาดสหรัฐเนี่ยเปิดขึ้นมาเราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ตลาดเปิดวันแรกเนี่ยราคาก็มีการดันราคาขึ้นไปเลยซึ่งแน่นอนครับการที่ราคาขึ้นไปได้เนี่ยเนื่องจากมีคน นักลงทุนเนี่ยจะเราไม่รู้เนาะว่าใครก็ทำการซื้อขึ้นไป ทีนี้รูปแบบครับของการตามชุดจบรอบในมุมมองของทางด้านเทคนิคเนี่ยตอนนี้จริงๆเนี่ยเราได้การที่กราฟ week เนี่ยในช่วงปลายเดือนธันวานะครับเป็นกราฟ week ที่เป็นสีแดง นะที่พี่ศรีรออยู่นะครับซึ่งก็เกือบจะได้เท่แล้วเพราะว่าพี่ศรีก็เปิด short ไปในช่วงราคาประมาณสัก 100,000 กับ 6,000 ทีนี้ราคาไม่ลงครับมาติดตรงนี้อยู่แล้วก็ช่วงวัน2วันโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนาะราคามีการเบรกขึ้นมาจากแนวต้านที่หลายๆคนมองไว้จริงๆพี่ศรีก็มองไว้ที่สักประมาณ 99,000 นี้ก็เบรกขึ้นมาเลย ที่ทะลุไปเลยนะครับตอนนี้เรียกว่าทะลุแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยขึ้นมาที่ประมาณสักทำไฮสักประมาณ 100,000 กับ 2,000 นิดๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะสำคัญแล้วนะเรียกว่าเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อเลยถ้าเกิดราคาเนี่ยยังสามารถรักษาระดับราคาก็คือมีการที่นักลงทุนเนี่ยเข้ากลับเข้ามาซื้อเพราะฉะนั้นจุดไหน เป็นจุดที่เราจะต้องพิจารณาจุดไหนที่เราจะต้องเป็นติดตามอันนี้เป็นจุดที่สำคัญกว่าการที่วันนี้เราจะ predict ว่าเอ๊ะมันจบรอบแล้วหรือยังหรือว่ามันอะไรหรือยังเพราะว่าในสุดท้ายเนี่ย การที่จะจบรอบได้เนี่ยสำหรับมุมมองของพี่ศรีก็คือว่าเรายังคงจะต้องติดตามชุดของราคาว่าเอ๊ะที่ขึ้นมาสักประมาณ 100,000 ได้อีกรอบนึงแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าทัวร์ลง <laughs> เป็นที่สนุกสนานในโซเชียลมากมายซึ่งพี่ศรีก็น้อมรับนะครับน้อมรับคำวิจารณ์ของพี่ๆน้องๆนะที่เข้ามาวิจารณ์อันนี้ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์ให้แนวคิดนะว่าตอนนี้มุมมองของแต่ละคนเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้จบรอบหรอกพี่ศรีเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเท่านั้นเท่านี้อันนี้เป็นสิ่งที่ในฐานะของ Content Creator เนี่ยต้องรับให้ได้นะครับในการที่เรามานำเสนอ ข้อมูลการวิเคราะห์ของตัวเองนะครับทีนี้ชุดของราคาซึ่งวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้มาเปิดกราฟว่าชุดของการจบรอบนะที่พี่ศรีกำลังตามอยู่เนี่ยเราจะต้อง เห็นอะไรแล้วก็การที่ราคา Bitcoin เนี่ยจะขึ้นกลับขึ้นไปเราจะต้องเห็นอะไร นะครับ
ได้ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ศรีสะดวกจะเปิดกราฟเลยไหมคะ เดี๋ยว
อ๋อได้ครับผม
ให้พี่ แอดมินของเราเปิดให้สักครู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรบกวนพี่แอดมินสักครู่หนึ่งนะคะ
อ๋อผมลืมแชร์กราฟเองครับเพราะว่าเมื่อกี้
อ๋อ
<chuckles> มาแล้วโอเค ก็ไปดูกราฟกันนะอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวขอย้อนประวัติก่อนนะสิ่งที่ ผมตามนะแล้วก็รอดูปรากฏว่าก็ได้มาจริงๆอันนี้เป็นกราฟ Bitcoin นะครับใน Time Frame Week เนาะ เราจะสังเกตว่าในช่วงปลาย ตั้งแต่ week ที่ 3 กับ week ที่ 4 ของเดือนธันวาคมเนี่ยเราเห็นการทิ้งตัวลงมาแรงๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเด็นที่สำคัญนะครับก็คือ เรื่องเนี่ยเกิดมาจากการ ประชุม FOMC ซึ่งมีนักข่าวถามคุณเจโรม นะว่ามีความเห็นยังไงบ้างกับเรื่องของดอกเบี้ยรวมถึงเรื่องของการนำ Bitcoin เข้าไปเป็น Reserve นะซึ่งตอบคำถามออกมาแล้วเป็นในเชิงลบนะครับตลาดก็ตอบรับครับในเชิงลบจริงๆก็คือทิ้งราคาลงมาเลยนะครับซึ่งลงไปทำ low ที่โซนราคาสักประมาณ 92,000 ดอลลาร์ทีนี้ พอเปิดตลาดมาในปี 2025 เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นแท่งเขียวมา2แท่งซึ่งถามในมุมของผมเนี่ยเป็นมุมมองที่ไม่ค่อยดีครับกับคนที่กำลังมองลงอยู่โดยเฉพาะตัวเองด้วยเนาะ <laughs> ที่มองลงไปแล้วแต่ก็มีจุดครับมีจุดที่เราจะต้องมาเช็คก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่ราคามันทำสวิงแบบนี้โดยพื้นฐานของพี่ศรีนะเป็น swing trade นะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยมันมีการ ทิ้งตัวลงไปเนาะทิ้งตัวลงไปแล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมา ที่โซนราคาที่ Fibo 67 61.8 นะครับซึ่งเราจะเห็นว่านี่เราดูใน time frame ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงเดี๋ยวจะพาลงค่อยๆลงไล่ดูนะครับ Fibo 61.8 เนี่ยเป็นจุดที่โดยปกติแล้วถ้าเป็นสาย swing trade เรียกว่า golden ratio เนาะราคาเนี่ยมันจะชอบมาทำพฤติกรรมอะไรตรงนี้สักอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ราคาเนี่ยดีดขึ้นมาจาก 97,900 กลมๆประมาณสัก 98,000 ขึ้นมาที่ราคา Fibo เนี่ย 61.8 กลมๆสักประมาณแสนกับ 2,000 แล้วก็มาหยุดรอตรงนี้ซึ่ง ในรูปแบบของการเคลื่อนที่ของราคาของตลาดตอนนี้ถ้าใครที่ติดตามเราจะสังเกตได้ว่าราคามักจะไปเคลื่อนที่ช่วงสักเวลาประมาณสัก 1 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ซึ่งเป็น ในช่วงเวลาที่ตลาด US เนี่ยเปิดทำการเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ movement ของตลาดเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่เทรดเป็น session เนี่ยใน session เราจะมี session เอเชียก็เริ่มสักประมาณ 6-7 โมงเช้าของประเทศไทยนะครับ session ลอนดอนก็เริ่มสักประมาณเที่ยงบ่ายโมงประเทศไทยแล้วก็ session ของนิวยอร์กนะครับเริ่มประมาณสักทุ่ม2ทุ่มแล้วก็ตลาดนิวยอร์กจะเปิดสักประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ก็ต้องเป็นมีช่วงเวลาที่ ตอนช่วงที่ไม่ใช่ session นิวยอร์กเนี่ยราคามักจะ sideway อยู่อย่างนี้เพื่อรอดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย volume หรือ กิจกรรมทางการเข้ามาซื้อขาย Bitcoin เนี่ยมักจะไปเกิดในช่วงนั้นนะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ Fibo 61.8 ตอนนี้น้องๆถามมากันเยอะเลยนะว่าไม้ short ของพี่ศรีสายสวนเนี่ยซึ่งตอนนี้โดนนับ8ไปหลายรอบแล้วนะครับมี stop loss ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะมาให้บอกในรายการด้วยนะครับมี stop loss อยู่ที่ประมาณสัก 103,700 ตรงนี้ถามว่าทำไม ตรงนี้ในมุมมองครับไม่ว่าเราจะเป็นสายสวนสายตามเทรนด์สายวิเคราะห์ทางเทคนิคสายเทรดตามพื้นฐานเทรดตามข่าวอะไรก็แล้วแต่ นะครับเราจะต้องมีจุดยอมแพ้ครับไม่ว่าพี่ศรีจะมองว่าโอ้ตรงนี้มัน มีกลิ่นว่ามีโอกาสนะครับที่จะจบรอบได้แต่ถ้าไม่จบราคามีการทะลุตรงนี้ขึ้นไปจริงๆก็ต้องยอมแพ้ นะครับสำหรับน้องๆหลายคนที่อาจจะตาม short อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยมีการ break ตัว Fibo 61.8 ขึ้นไป สำหรับภาพของพี่ศรีคือข้างล่างเขียวมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเราไม่ทะลุแนวรับที่อยู่ข้างล่างลงไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ภาพของการ break Fibo 61.8 ขึ้นไปดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับสายสวนนะครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้มันถึงมีความสำคัญ เนาะมองไปทางด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อน มองไปทางด้านซ้ายตรงนี้เห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยมีการพยายามที่จะ ดันขึ้นไปเนาะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ก่อนที่จะดันขึ้นไปได้จริงๆเราจะสังเกตว่าตรงนี้มันมีการต่อสู้กันอยู่สักพักหนึ่ง กว่าที่จะดันราคาขึ้นไปทำ all time high ที่เราเจอเนาะที่ 100,000 กับ 8,000 เพราะฉะนั้น จุดที่2หลังจากที่ราคามีการทำชุดทิ้งตัวลงมาเห็นไหมครับมีการพยายามที่จะดันขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เป็นไงเกิดอะไรขึ้นราคาไม่ผ่านนะครับหลุดลงไปข้างล่างยังดีนะเดชะบุญที่ลงไปเนี่ย ยังลงไปรับราคาตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่พี่ศรีใช้ reference ถ้าเกิดมีราคาเบรกขึ้นไปตรงนี้จุดแรกก็คือเบรก 61.8 ขึ้นไปจุดที่2ก็คือเบรกแนวต้าน ที่เราคิดขึ้นมาเองตรงนี้จะเป็นแนวต้านจริงๆในรูปแบบของ การที่นักลงทุนมองตรงนี้นะครับแล้วก็มีการผลักดันราคาขึ้นไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเบรกขึ้นไปได้ ไม้ short ของพี่ศรีก็ต้องบอกว่าต้องจ่ายค่าความเสียหายที่เราประเมินไว้แล้วกราฟไม่ได้ลงวิ่งลงไปข้างล่างนะมีจุดยอมแพ้ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากที่วันนี้เนี่ยจะเอามาบอกให้น้องๆหรือพี่ๆที่เป็น FC ของรายการของ TraderKP นะครับใช้จุดตรงนี้พิจารณาก็ได้ถ้าเกิดราคามีการผลักดันขึ้นไปซึ่งผมคิดว่าเย็นนี้นะครับช่วงค่ำๆวันนี้น่าจะได้รู้แล้วนะว่าตลาด US จะซื้อกันติดต่อกันเป็นวันที่4หรือเปล่าถ้าเกิดราคาดันตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยสายสวนต้องยอมแพ้ก่อนครับ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของราคาขึ้นอยากจะถามในมุมมองของพี่ศรีนิดนึงค่ะว่าความที่มันกลับขึ้นมาทะลุแสนในครั้งเนี่ยค่ะพี่ศรีมองว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะหลายคนก็มองว่าหรือจะเป็นเพราะข่าวของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเข้าพิธีสาบานตนในวันที่ 20 นี้แล้วค่ะพี่ศรีมองว่าอันนี้เกี่ยวด้วยไหมคะ
ถูกต้องครับ คือด้วยความคาดหวังของนักลงทุนเนาะที่ทำให้ราคาเนี่ยมีการผลักดันขึ้นมาจนขึ้นไปที่ 100,000 ดอลลาร์ที่เรารอกันมาหลายปี ด้วยข่าวของในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกาที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาชนะการเลือกตั้ง แล้วก็มีนโยบายที่เป็นบวกต่อตลาดคริปโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เอา Bitcoin ไป เข้ามาเป็น reserve ของประเทศ รวมถึงนโยบายอื่นๆด้วยนะครับ รวมถึง ผู้มีหน้าที่ regulate ตลาดก็คือกลตของสหรัฐเนี่ยมีการลาออกไป นะครับ ก็เป็นปัจจัยบวกเลย เราจะเห็นว่าราคาของเหรียญคริปโตบางตัวโดยที่เห็นที่สำคัญก็คือจะเป็น XRP เนาะที่มีประเด็นกับทางกลตสหรัฐมาต่อเนื่องยาวนานหลายปีเนี่ย ก็พุ่งขึ้นแบบต้องบอกว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยขึ้นแรงมากนะครับ เพราะนักลงทุนคาดหวัง ว่าสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะทำต่อเนื่องหลังจากที่เราตอนนี้เราได้รับการสื่อสารออกมาจากทรัมป์เนี่ย ในนโยบายที่เขาจะทำนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำต่อไปตอนนี้ยังมีแต่เครื่องหมายคำถามอยู่ว่าจะทำเลยไหม จะทำในรูปแบบไหน จะทำได้เร็วขนาดไหน หรือว่าจะออกแบบมาในจะออกมาในรูปของการที่อาจจะต้องรอก่อนโน่นนี่นั่น ซึ่งตอนนี้นักลงทุน เข้าใกล้แล้วครับ วันที่ 20 มกราคมนี้นะที่ทรัมป์จะเข้าพิธีสาบานตน แล้วก็รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับในตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย เพราะฉะนั้นนักลงทุนตอนนี้จะเริ่มคาดหวังแล้ว ว่า พอรับตำแหน่งแล้วเนี่ยขอให้โปรยนโยบายต่อหรือโปรยในสิ่งที่จะทำเป็นแผน 1 2 3 4 ให้ชัดเจน สมกับที่เข้ารับตำแหน่งแล้วเนี่ย ถ้านักลงทุนเห็นภาพนี้ทรัมป์ทำอย่างนี้จริงๆ ผมเชื่อว่าราคา Bitcoin พุ่งแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีมุมมองของการจบรอบอะไรก็แล้ว แต่ตอนนั้นต้องพักไว้ก่อน เพราะว่าเป็นแค่มุมมอง ทางด้านเทคนิคนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยแน่นอนครับ มันมีผิดมีถูกกราฟจะเป็นยังไงก็ได้ เราแค่มีอะไรที่เราใช้ตัดสินใจแค่นั้นเองนะครับ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ทางเทคนิค หรือว่านักเก็งกำไรนักเทรดที่ใช้ข้อมูลทางเทคนิคพวกนี้มาพิจารณา ในการตัดสินใจซื้อขาย เพราะฉะนั้นนั่นจะเป็นรูปแบบหนึ่งที่พี่ศรีเชื่อว่าราคาพุ่งแน่นอน โดยเฉพาะถ้าเกิดภาพของความชัดเจนในสิ่งที่จะทำรวมถึง คุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยมีท่าทีที่ดีขึ้นนะซึ่ง FOMC ครั้งหน้าเนี่ยผมไม่แน่ใจไม่ได้ตามเหมือนกันนะครับว่าจะออกมามี FOMC อีกรอบหนึ่งอ่ะวันไหนโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือตัวเลข CPI ซึ่งจะประกาศวันที่ 15 มกราคมนี้ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยดีขึ้นนะเพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวลดลงมาอย่างชัดเจนพอสมควรนะครับถ้าเกิดเงินเฟ้อดีขึ้นไอ้สิ่งที่กดดันราคาของ Bitcoin ให้ลงมาในรอบของปลายเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะผ่อนคลายลงไปนะครับมีปัจจัยบวกเข้ามาปัจจัยลบเนี่ยก็ผ่อนคลายลงไปเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปข้างบนได้เลยอันนั้นคือมองในมุมมองของสิ่งที่เรายังไม่เห็นวันนี้เรายังไม่เห็นตัวเลข CPI เรายังไม่เห็นท่าทีที่ชัดเจนหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยเข้ารับตำแหน่งเรายังไม่เห็นท่าทีที่ชัดเจนของคุณเจโรมเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนกำลังรออยู่นะครับว่าสิ่งที่เกิดหลังจากนี้มีโอกาสจะเป็นยังไงได้บ้างครับ